สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสจ้า มื้อนี้ข่อยกินตำบักแตงมื้อวาน ข่อยอยากลงคลิปอีก เพราะว่าเสียงมันบ่มี ข่อยเว้าหยังผู้ใดก็บ่ได้ยิน เสียงจกจักจกจัก ถ้าสมมุติว่าข่อยเอาคลิปลงใหม่ พี่น้องป้องปายสิเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ข่อยบ่จ้า พี่น้อง ข่อยก็อยากให้มันมีเสียงเว้านำกัน อันนี้ก็สิมีตำบักแตงข้าวปุ้นนะจ๊ะ เพราะว่าอยากให้มีเสียงอันได้สื่อสารกับพี่กับน้องนะจ๊ะ ปกติตำบักแตงก็บ่แซ่บดอก มื้อวานก็แซ่บแซ่บ แต่ว่า โอ้ย บ่ฮู้ว่าเสียงดังอะไรขนาดนั้นเนาะพี่น้องป้องปาย พอลงไปแล้วบ่ได้เบิ่ง ขอโทษขออภัยอย่างยิ่งนะจ๊ะ หมู่พวกก็โทรมาบอกอยู่ว่าเสียงอิหยังดอก วานเขาซ่อมบ้านเสียงดังแฮง พี่น้อง ข่อยขอโทษขออภัย อันนี้ข่อยขอลงมาซ่อมอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าเด้อ พี่น้องป้องปาย กดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายคลิปก็เลยอยากได้เอามาลงใหม่ กินตำบักแตงมื้อวานเนี่ยแซ่บแซ่บ ตำสองหน่วยกินเบิดเด้มื้อวาน ปกติตำแตงสิบ่เบิด ตำสองหน่วยก็สิบ่เบิดปกติอะ มื้อวานเบิดเสย งึดหลายพี่น้อง พุ้นน่ะ มื้อวานน่ะ อีแซ่บอีหลี แซ่บ แซ่บแฮง แซ่บแฮงพี่น้อง ก็เลยอยากเอาออกมาลงอีกมื้อหนึ่งก็สิบ่เป็นหยังดอกเนาะ ขอให้เป็นคลิป อยากได้ลงใหม่นะ ขนมจีนเหลือแต่กินเมี่ยงปลาก็ยังเหลืออยู่ ก็เลยเอามากินเพิ่มเติม วานตำบักแตงมันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่าอยากชวนหมู่ชวนพวก เห็นพี่น้องป้องปายเพิ่นกินก็เลย ปกติสิบ่ตำแตงเด้ สิตำแต่มะละกอ แต่ว่ามื้อวานรู้สึกว่าเห็นหมู่ตำแตงกินก็เลยอยากลองมั่ง ปกติสิตำแต่บักหุ่งก็เลย อ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปเก็บผักสดอยู่ที่ปลูกไว้ เดี๋ยวสิมากิน มื้อนี้ก็สิตำอีกเด้แตงนี่ สิตำอีก สิตำอีก เพราะว่ามื้อวานตำแซ่บแฮง มื้อนี้สิตำอีก บ่ายๆ สวยๆ พุ้นละจั่งสิตำ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิเอาลง มีบักเขือสดพร้อม บักเขือสดก็หลายหลาย เมื่อวานซื้อไปตลาดปากน้ำมา ตลาดปากน้ำสิขายบักเขือถูกแฮง แต่ว่าอยู่แถวบ้านนี่สิขายแพง ฉันก็เลยแบบไปปากน้ำเทื่อหนึ่ง ฉันก็ซื้อผักพวกบักเขือบักหยังมานำ ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันบักแตงนี่ฉันสิตำอีก เพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันแซ่บ ตำบักหุ่งฉันรู้สึกว่าฉันตำบ่แซ่บแล้ว มันมีน้ำซดพร้อมอยู่ตำบักแตง เนาะพี่น้อง แต่ว่ากันไป เดี๋ยวก็จะลง จะไปซื้อกับแนวมาแนมพร้อมเด้มื้อนี้ เดี๋ยวสิไปซื้อแนวมาแนมเค็มๆ แหน่จักหน่อย แซ่บๆ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวน้อยเมืองยโสแหน่เด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป บางเทื่อพี่น้องป้องปาย ข้อยก็เห็นมื้อหนึ่งอันคลิปอันสาวน้อยผู้หนึ่ง เพิ่นก็ชื่อน้อยคือกันนี่ล่ะ บัดทีนี้เพิ่นมาออกมาบอกว่าเพิ่นได้โฆษณาในสตรีม น้ำตาเพิ่น โอ้ย ฉันก็ดีใจนำเพิ่น ฉันก็ฮ้องไห้ไปนำเพิ่นเด้ เพราะว่าฉันก็ตั้งใจเฮ็ดคลิป เพื่ออยากมีรายได้อะพี่น้อง แต่ว่าฉันก็ยังบ่ได้ได้ ฉันก็เลยตั้งใจไปเบิ่งคลิป ฉันก็เลยไห้ไปนำเพิ่นไปเลย <laughs> โอ้ย พี่น้องป้องปาย แต่ข้อยได้ข้อยก็สิไห้คือเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าข้อยตั้งใจมาโดนแฮงแล้ว ก็ถือว่าโดนเนาะ เพราะว่าเฮ็ดมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ พี่น้อง ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง อันข้อยเห็นเพิ่นไห้ ข้อยไห้นี่เขาเจ้าบ่ได้แบบ มันเป็นน้ำตาแห่งแบบปลื้มปิติอะ มันดีใจ บ่เคยแบบว่า บ่เคยคิดว่าเฮาในเมื่อเฮาเฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดจริงจัง เฮาสิได้อีหลีอิหยังซี้นะ เห็นน้องเพิ่นเพชรน่ะ น้องเพิ่นออกมาไลฟ์สด ฉันก็ โอ้ย ฉันไปเบิ่งไป ฉันก็ไห้ไป คิดฮอดเจ้าของพี่น้อง <laughs> คิดถึงเจ้าของ เห็นน้องไห้ก็ไห้นำน้อง ธรรมดาแหละพี่น้อง คนเฮามันตั้งใจทุ่มเทอิหยังลงไป ถ้ามันได้หยังขึ้นมา มันก็ธรรมดาเนาะ บ่ว่ากัน น้องเพิ่นก็พยายามบ่ไห้เด้ เพิ่นก็พยายามเว้านะ แต่น้ำตานางก็ออก ฉันก็น้ำตาไหลเพราะนาง นำนางนำคือกัน <laughs> พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอมาเว้าเรื่องจั่งซี้เนาะ พี่น้องเนาะ พี่น้องเว้าให้พี่ให้น้องฟัง เพื่อด้วยความแบบ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเนาะพี่น้องเนาะ ให้แบบเฮาได้ต่อสู้ ให้เฮาต่อสู้ในการที่เฮาเฮ็ด เฮาตั้งใจเฮ็ดเนี่ย เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น มันอาจสิมาช้าแหน่ ก็เฮาก็เฮ็ดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สู้กันไป เฮ็ดให้มันได้ ลองเบิ่งดู สมประมาทคนดูว่า คนมันว่าบ่ได้ บ่ได้ มันเว้าให้เฮาน่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด คนเว้าให้ดีๆ เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่ากันไป พี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คน คลิปนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้วเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ บ๊ายบายนะทุกคนเด้อ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ บ๊ายบาย กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้สาวน้อยเมืองยโส เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ด บ่แม่นแบบเฮาเฮ็ดไปมีคนมาตัด ตัดจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาท้อเด้พี่น้อง พอแบบ พอมีหมู่ที่เฮ็ดเพจนำกัน เพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็ให้กำลังใจ ชื่นใจขึ้นมาเด้ แต่ว่าถ้าผู้ข้างนอกรอบกายเฮานี่ เขาสิบ่เข้าใจ เขาสิตัดท้อเฮามากๆ เลย เฮ็ดให้เฮาแบบท้อแท้จิตใจ เวลาเฮาไปเฮ็ดหยัง บ่ต้องเว้าหยังหลายดอก พ่อกับแม่แฟนเจ้าของเนี่ย เวลาเขาเฮ็ด เฮ้ย เฮ้ย จั่งซั้น เฮ้ย จั่งซี้ ไม่รู้จะทำหาอะไร ทำไมไม่ไปทำมาค้าขาย ทำไมไม่ทำมาหากินแล้วจะอยู่ เขาก็ว่าเฮาอยู่เกาะกินลูกชายเขานั่นล่ะ เฮาก็เข้าใจอยู่ว่าเฮาอยู่ ว่าถ้าเฮาสิไปเฮ็ดงานไสมันก็ ครอบครัวแต่ละคนมันบ่คือกันพี่น้อง ไหนสิข้าง งานในบ้านในช่อง หรือว่าเฮ็ดต่างๆ นานา มันก็บ่คือกัน บาดนี้เขาก็คิดมาตรฐานของเขาว่าเป็นหยังคือบ่ไปเฮ็ดทำมาหากินซ่อยกัน ทำมาหากิน เฮาก็พยายามเฮ็ดอยู่ บ่แม่นว่าเฮาสิมาอยู่เกาะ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  พยายามซ่อยนี่ล่ะพี่น้อง